สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะครับ ครับเป็นจังไดแน่นอนครับ คืนนี้ครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาครับวันพุธที่12ครับ ก็คือสิมีผู้โชคผู้หมานเดียวล่ะครับสำหรับตัวเลขของปู่เนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขของปู่เป็นลาวพัฒนาครับลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ครับ ถือว่าเก่งครับเก่งมากๆเลยครับสำหรับตัวเลขของปู่ครับ การ เลขที่ออกเมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะครับ เลขที่ออก เมื่อคืนนี้ก็เป็นเลข 8 9 9 8 9 8 4 2 4 2 4 2 9 8ครับเป็นเลขล่างครับ98เป็นเลขล่าง ครับ ก็42ก็เป็นเลขบนเนาะครับเนาะครับเอาสำหรับของปู่ ครับงวดที่แล้ว งวดวันที่12เมื่อคืนนี่แหละครับมื้อนี้ก็วันที่13ครับสำหรับตัวเลขของปู่เพิ่นก็ส่งมาแล้วครับเป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ ชุดนี้เป็นของ ปู่ขุนครับเป็นลาวพัฒนาครับ ครับขอขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อสำหรับการกดไลค์ให้ครับ งามแท้ครับเริ่มเข้ามาแล้วครับสำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับ ครับสำหรับปู่ขุนก็มีบนล่างแหละครับเป็นเลขวินของเพิ่นครับ เลขวิน สำหรับผู้มักครับผู้มักข้อวินครับ เลขวินปู่ก็ให้เป็น1 4 5 1 4 5 6 8 9ครับ8 9ก็มาครับ8 9ครับ4ก็มาครับบ่มาแต่2เนาะครับเนาะครับ ลูดปู่ลูดไปที่6กับ5ครับ เลขลูดจับคู่6คู่1 6 5 9 6 5 8 5 9 4 9 8ครับเข้า98ครับมา98เนาะครับเนาะครับ นี่ครับตัวมาครับ เลข3ตัวครับหลุดครับ เลข3ตัวมันเป็น842ครับ842ครับบ่มีจักตัวเนาะครับเนาะครับเพราะว่า3ตัวเพราะว่า4ตัวครับ ครับบ่มาจักตัวแล้วครับสำหรับเลขครับ เข้าตาเลข2ตัวครับ2ตัว เข้าเป็นล่างแล้วครับเข้าเป็นล่างแล้วครับเนาะครับ ครับ เอาเพิ่นส่งมาแล้วค่ะสิส่งต่อล่ะครับ สำหรับตัวเลขครับบ่มีกักเด้อครับเด้อครับ บ่มี นั่นบ่มีนี่ครับ มาเต็มๆครับมาเต็มๆไปเต็มๆสำหรับปู่ขุน ครับ ครับเริ่มเข้ามาแล้วนะครับเนาะสำหรับตัวเลขปู่ขุนครับเข้ามา2งวดแล้วครับ งวดที่แล้วก็งามอยู่ของเพิ่นครับ ครับเป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ สำหรับผู้มักลาวนะครับ ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนา ประจำวันที่ 14 มื้ออื่นครับ มื้ออื่นวันศุกร์ วันศุกร์ที่ 14 มีนาคม ครับ ครับ 68 เนาะครับเนาะ ครับ พ.ศ. ครับ สำหรับเลขบนล่าง เลขบนล่างของปู่ครับ เลขวินครับ บนล่าง อันนี้เอาไปวินนะครับเด้อครับ สำหรับวินของปู่ก็มี 0 01 4 6 7 ครับ มีอยู่ห้าตัวครับ มีอยู่ห้าตัวเลขวินครับ เอาไปวินเบิ่งครับ เลขวิ่ง เลขวิ่ง ปู่วิ่งไปที่ 6 กับ 7 ครับ 6 กับ 7 นะครับเด้อครับ จับคู่ที่นี่ครับ ปู่จับคู่มาครับ เป็นเลขลาวพัฒนาครับ 34 ปู่จับคู่มาก็เป็น 34 41 หกคู่ เพิ่นให้มาหกคู่ครับ 41 74 74 67 67 67 นะครับเด้อนี่ครับ 67 70 70 เอา 47 ก็มีตัวเก่าอีกคือเอาตัวนี้ เพิ่นเขียนมาสองตัวตัวนี้ครับ เอา เขียนไปนำเพิ่นนี่แหละครับ 47 สองเทื่อครับ เอา 47 คือกันครับ เพิ่นมาซ้ำกันครับ เพิ่นมาได้คำนวณมาซ้ำ เอา 47 47 นะครับเด้อนะครับ 47 47 สองตัว ปู่ให้มาแบบนี้ สำหรับเลขสามตัว สามตัวเป็น 1 16 167 1 แต่ละหนึ่ง ก็ตัวเดียวล่ะครับ จับเหรียญหกประตูเอาครับ มันกลับให้ครับ 6 ครับ ไปที่นี่ครับ เอา เขียนไปจังใดบุปู่ก็ได้ 671 เพิ่นจับเหรียญ 6 ประตูแล้วครับ ผมเขียนเอาสาม เขียนมาสามหางครับ ครับ สำหรับเลขสี่ตัวครับ สี่ตัว 6 1 6 7 อันนี้เป็นเลขสี่ตัวครับ มักกะจั่งจัดนะครับเด้อครับ ขัดกะผ่านโลดครับ 6 7 6 1 ครับ เอาครับ นี่เป็นตัวเลขของปู่ขุน ครับ มาเบิ่งตัวกลมครับที่นี่ ตัวกลมตัวเด่นของเพิ่น เป็นลาวนะครับเด้อครับ ลาวพัฒนาครับ มื้ออื่นครับ มื้อวันศุกร์ เลขบนล่าง เลขวิ่ง บนล่างเพิ่นให้ไปที่ 014 01467 ครับ มีห้าตัวครับ กลมเด่นไปที่ 6 ครับ เลขวิ่ง กลมเด่นไปที่ 6 รอง 7 ครับ กลมเด่น 6 7 ครับ จำนวนนี้รองครับ มันออกตัวรองของเพิ่นครับ งวดที่แล้ว ครับ ครับ ตัวนี้แหละครับ ตัวเก่งของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ 167 นี่แหละครับ ปู่ขุนครับ ปู่ขุนพารวยครับ ปู่ขุนพารวยเป็นลาวพัฒนาครับ ประจำวันที่ 14 ล่ะครับ 14 มีนาครับ 14 มีนาครับ เอาแคปหน้าจอครับ มื้ออื่นนะครับเด้อครับ เพิ่นส่งมามื้อนี้ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่น ตัวเลขงามๆ ครับ ครับ กดติดตามไว้ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ คันลาวก็สินำลาวล่ะครับ ช่วงนี้ก็สินำลาวออกมาเรื่อยๆ ล่ะครับ สำหรับอาจารย์แต่ละอาจารย์เพิ่นก็ส่งมาเรื่อยๆ ครับ ทางช่องก็สิได้นำเสนอครับ ครับ ขอขอบพระคุณหลายๆ นะครับเด้อครับ สำหรับการกดไลค์ให้ครับ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ